เดี๋ยว ถือปลาพี่น้องเอา
คู่เลย
ถือทั้งสอง เอาเดี๋ยว อืด นวบ ปลาดุกแค่นี้ โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวมองทางนั้นดูทางนั้นดู ตัวนี้ดูตัวนี้ดูมองพี่น้องมอง สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ มาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ มากับพระเอกเต่าเฮาคือเก่าล่ะครับ ปูนยางออกก้อนที่ดีที่รีอยู่
สวัสดีครับ
พ่อใส่ทางไหนมื้อนี้
แถวนี้นะ
แถวนี้เหรอแถวอำเภออะไรนี่
เมืองทะเลครับเมืองทะเล
มาไกลเติบครับพี่น้อง
เห็นทะเลป่ะ
ใส่อยู่เลาะๆถนนนี่แหละครับ พูดอะปลาบอลไหมเฮ้ย เสียบเลยเหรอให้หน่อยๆก็เสียบได้ยัง
เสียบไปก่อน
ใส่อยู่ติดถนนนี่พี่น้อง
ยังมันใส่เด้ เสียบไปก่อน
เสียบไปซะก่อนครับมื้อนี้โอ้ปลาเข็งว่ะบอลดี พูดแล้วโอ้
ไปเงียบแบบ
อากาศย่ำแรงพี่น้อง มีหอดกบน้อยโดดน้ำบัด สิเสียบลงไปทั้งพุ่นเลยพี่น้อง มาไกลเติบอยู่ ใส่บโดนออก 2-3 ทุ่มก็ทีนี้เข้าบ้านเท่านั้นตัว ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเสียบเบ็ดไปก่อนครับ พุ่นแล้วโทรศัพท์มาพอดี เอาครับพี่น้อง เสียบมาเรียบร้อยครับ มาเบิดอยู่นี่แล้วครับสามหลังสุดท้ายเลยนี่ ไปครับพี่น้อง เริ่มจากนี้เลยครับเสียบขึ้นครับสามหลังครับนี่ เสียบขึ้นครับบัด ไป น้ำปัดทะเลพี่น้องเอ้ย คักขนาด พูดอะ <laughs> ขาวแผบเฮ็ดหน้ายากอยู่ครับ โอ้ยขึ้นน้ำ เสียบแบบ
สูบน้ำสู้ไต
เป็นตัวคือเอาเหรอพี่น้อง
มึงรถ
เนี่ยใส่เดียนนะครับใส่เดียนพูดเขาเจ้าสูบน้ำอยู่ครับผม เอาครับพี่น้อง มาแต่ทางเดียวกันผลบ้านเดียวกันเลยพี่น้องมาใส่เบ็ดบังโฮกันครับนี่บรินัดกันมาได้แต่ว่าพ่อกัน แบบใดวะ
คนละทางแต่ว่าพอกันนะ
คำพอดีครับนี่ บรรยากาศย่ำแรง มีหมูหลายๆสิเด็ดดี หาเจ้าของหน้าบนแพงพอสิเด็ด
พักกันใหญ่
<laughs> หัวดัน
นี่เจ้าของหน้าไหม
เจ้ <laughs> ไปเรื่อยๆบัดนี้ เอาครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ จนว่าค่ำครับ <laughs> อยู่รอบๆถนนนี่แหละ
มืดเลย
จนมืดเลยพี่น้องเลยตกลมแห้งคักบัด
เนี่ยฝนติดตกนี่พี่น้องเลย
ย่านฝนตกอยู่ดอกบัด
โอ้ยฟ้ามืดคือมาละ
ไปพี่น้องเดี๋ยวจังมาไล่น้ำกันลมแห้งคัก กำลังสิค่ำครับนี่ หลังแรกอยู่ถนนด้วยนี่ ลมไหม ไปครับพี่น้องบัด ออกยามเบ็ด ได้เวลายามแล้วยามเที่ยวแรก
เสียงตีแล้ว
ผ่านวัดกับฮอตไซค์มาแล้วครับนี่
เสียง
ฮอตเขามานี่
ตีทางไกลแล้วครับปัวปัวแล้ว
อันน่ะ
เสียง
ว่าสองกับสามแล้ว
เบือเสียงปลาถึงเบ็ดอ่ะ
มันจะรุ่นแด้ของพันวัดนะ
ตัวแรกง่ายๆนี่ต้องบัวหลดเว้ย
นะ
เสียวดากได้เลย
ได้รุ่นกันละ
ไปพี่น้องพยายามเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันบัด
เดี๋ยวพันมากับพันเบาพันเตานี่เจอกัน
เบ็ดซ้ำกันครับ80 80ครับมื้อนี้
เอา สู้กันเบิ้งสิ ไป ไปครับพี่น้องฮอดเบ็ดแล้ว ยกเบิ้งเลยนะ
นี่เตา
โอ้ยหลังแหลกแข้งหวานถือไม่อีเต้าเลยพี่น้องเลย เอา ถือแล้วพี่น้องเอ้ยตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกแหกมันมาแล้ว โอ้ตัวงามตัวนี้ไหม
งามพี่น้อง ตัวงามตัวงาม
เปิดไฟผิดอันละวะเนี่ย
นี่
มาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับปลาดุกโอ้ลมแห้ง ไปครับไปเรื่อยๆลมแห้งพอด โอ้เดี๋ยวลุยน้ำเลยพี่น้องเอ้ยบัด
เอา
เอาขึ้นแน่นๆ
เกี่ยวอย่างเราปลาดุกปลาดุกปลาดุกเดี๋ยว ติดนะติด ไม่
โอ้ยปลาดุกไหม
ตัวงาม ตัวงามอู้หลุด
โอ้หลุดพอดีพี่น้อง โอ้ย
หลุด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 โอ้หลุดพอดีเลย
โอ้โหเกือบแล้วใกล้ดมหลุดอยู่
เอ้ย เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันของงานจะได้มั้งหัน
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเกือบแล้วนะพี่น้องเลย
เก็บบ่ได้
สองแต้มแล้วครับ ลุยน้ำได้บัดทีนี้ อุ้ยลมไหมเนาะ
อู้ลมแห้งครับ
ไป สองแต้มแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องโอ้เอา เลี้ยงหลังอีกแล้วนี่เฮ้ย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 
ไปยังพี่น้องดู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 
หลุดอีกว่ะ
ดูดูดู
ได้ปลดป่ะ
โอ้มีตัวงามแต่ดุไหม อาโธ่พี่น้องเลย โอ้ มีตัวงามเลย
โอ้ย ขออภัยเลี้ยงลมหน่อยด้วยพี่น้องมันเป็นเลี้ยงธรรมชาติครับ ลมแห้งครับ ลมสู้มือรถ
ฮะ
โอ้ยแต้มสามแล้วพี่น้อง ปลาเข็งพันเห็นหนาเลย
นี่อย่าไปตามหา
จะเขาตามหาพ่อเลยเนาะ
ตามหาเลยพ่อรถเหรอ
ดังดีๆพ่อหลอนมา
มันบ่
ไปครับ หลังแก่จังหวะเลี้ยวเอาโดนอีกแล้วพี่น้องถือแล้ว โอ้ ขึ้นไปไกล หลังนี้เป็นไง โอ้ยมาตั้งพี่หมดเด้อมาหัน
นี่ปลาดุกคือเก่า มีตัวงาม
นี่จะปลาดุกล้วนๆเลยพี่น้อง แต้มซี่แล้วครับนี่แม่นบ่แม่นบ่
เต็มที่
เฮ้ย
นี่ตัวงาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ลมนะ เฮ้ย ง้อบาดพี่น้องแต่ว่าได้ลุยน้ำครับนี่ ลุยน้ำเลยพี่น้อง
คือเดียวไอ้น้องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวปลาคอตัวนั้น เอาไฟออกมาโอ้ ปลาช่อนครับพี่น้องปลาช่อน เฮ้ย บ่หลุดนะ
เฮ้ย พันดีแท้
เฮ้ย ลกงา บ่มีโคกเด้อโคกบ่มีเด้อ
โอ้ยแต่น้ำเลยนี่
โอ้ลุยน้ำพี่น้อง โอ้หลังนี้ซิดขึ้นโคกเลยวะ
ปวดอย่างเนี่ยปลาคอ
ไป เหยียบเงี้ยก่อน โอ้ล่มไหมพี่น้องเอ้ย สมัครคักมาเนี่ย
มันคือน้ำตัวเดียว
เบิ่งน้ำครับ ปลามันเป็นตะกินเบ็ดเหรอวะ โอ้เดี๋ยว เอ้ยจังครับพี่น้อง
ไปเนาะเนาะ
นวบ ดุก ปาดลม ขึ้นน้ำพี่น้องเอ้ย มึงเบ็ดปิววนๆอยู่ ลมแห้งโพด นี่ฝนที่ตกเลย อย่าว่า
อย่างเนี้ย
ไปเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> ลมแห้งโพด
หลังก็ไปถือกันนี่
ใช่
เสียง
แม่นบ่ เสียงน้ำตีแล้วมั้ง หาบอกเขาว่า ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดไปยามเบ็ดไปของหน้าเพิ่นออกมาบ่ให้ใส่ครับกู้มาแล้วครับ40หลัง
กู้มา40หลัง
เหลืออยู่ แค่นี้40หลังอยู่ พี่น้อง
น้ำเต็มทงเลยไว้ใส่ไว้
หน้ากับบ้านเฮ็ดแพงหน้าพี่น้องเอ้ยแพงปลา หาอยู่หากินซื่อๆก็ได้ คันดำหน้าแล้วหรือว่าว่านเขาแล้วก็สิไข่แหน่อันนี้หุดกับบ้านได้ไถอยู่พี่น้อง ว่ารู้คือกันสาเหตุเป็นหยังก็ยัง
ทงอยู่
ค่อยแพง
มันทะเลสาบ
ได้กู้ออก40หลังพี่น้อง
ปลา
เดี๋ยว ถือปลาพี่น้องเอา
คู่เลยพุ่น
ถือทั้งสอง
ถือทั้งสอง
เอาเดี๋ยว นวบ ปลาดุกแค่นี้ โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวมองทางนั้นดูทางนั้นดู ตัวนี้ดูตัวนี้ดูมึงพี่น้องมึง
ไปยังไง
ปลาเข็งติโอ้
ปลาเข็ง
ดึงแห้งปลาดุกกระโดดพี่น้อง
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้งาม
แต่ว่าปลาดุกมันจะตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ ลมก็ยังแห้งคือเก่า กู้แล้วละเครื่องนึงพี่น้อง
เดี๋ยวเครื่องนึง
เหลือเครื่องนึงครับ
มือนี้
40หลัง โอ้บ่ใช่อีกหรอกคันเป็นแนวนี้
กูละกะสิอยู่แต่แถวแถวบ้านกูละพี่น้องมาส่ง
ปวดปลาก่อน
บ่กล้ามาไกลกว่านี้อีกดอกบัด
โอ้ผ่านวัดอยู่ทางนี้โอ้พี่น้อง
ปลาเค็งแม่นี่
ปลาเค็งกับแม่ โอ้ย ใส่เบ็ดบ่ ม่วนได้พี่น้อง
บ่เก็บใจ
เพียงเอียงกระดอกกระเดียดแท้ บ่ขน้ำ หน้าไผหน้ามันมีกันนี่น้ำจดกันจางปังอยู่จังน้ำแก่งกัน โอ้ย บ่มามันช้ำใจพี่น้อง แต่เว้นคือบ่มาบอกแต่บ่ทันใจ
จาก พากันนั่งเบิ่งต้องแมงต้องแมงอยู่
เสียความรู้สึกขนาดเลยพี่น้อง
ไปดูไปดู เปิดมา
เฮ้ย ปัดโธ ขึ้นมาว่าถึกหลัง ที่แรกเลยพี่น้อง <laughs> หลังแรกอยู่ถนนเลยครับ นี่ครับถนน
ตัวงาม
ใส่งามๆครับ
ตัวงาม
ได้จักโตบุ เดี๋ยวจะไปเทใส่กะละมังให้เบิ่งดอกพี่น้อง เอากะละมังมาอยู่บน <laughs> หลังแรกติดถนนดำเลย ไปครับ เอาครับพี่น้อง มาหอดหมองแล้วครับ เดี๋ยวเทใส่กะละมังให้เบิ่งพี่น้อง ว่าได้จักตัว โอ้ย เสียเสียนจะได้กู้เบ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
กู้เบ็ดมาแล้ว40หลัง ปลาดุกกับตัวงามๆเลย ปลาเข็งกับแม่ใหญ่ครับ
โอ้
แม่ได้ปลาดุกจักตัว
อีกตัว
อุ้ย เบิดปีโดดทุกตัวครับ เบ็ดออก
อีกตัวเนาะ
ปลาดุกไหมพี่น้องเลย ก็จะอยากได้อยู่ปลาตรง
อีกที
เอาจับใส่
1 2 3 4 5 7 8ตัว
จับใส่พร้อมรถ ปลาเปียดตัวติ
8 ตัวปลาดุก8ตัว
แต่ว่าใส่งามๆพี่น้อง
เรียกว่าปลาเข็งปลาเข็ง
ตัวปลาไหมปื๊ดแม่ปลาเก่งกับพ่อปลาเก่งครับ เป็นบ่มอนเลยมือนี่พี่น้องเลย ใส่เบ็ดไหม
ใช่ ใช่เบ็ดว่ามันใจ
แต่ว่าก็ได้กินอยู่แต่ว่าแต่เว้นกันนะยังบ่มาบอกเฮาเลย
ปลาคอตัวนึง
ยามไปดีๆโอ้ย บัดยามขึ้นเราออกมาเลยพี่น้อง มาบอกบ่ให้ใส่กันกู้แล้วบ่อยู่แล้วบ่โยมบ่อยู่คือกันแล้ว <laughs> ว่า
บ่หันขึ้นนาง
เลยบ่หึดบ่หัดเลยพี่น้องไอ้ที่แรกนะครับปลาตัวงามขาดเลยพี่น้อง ปลาแปดตัวแท้ปลาดุก
นี่ตัวใหญ่
แต่เสียดายปลาอยู่พี่น้อง เหลือเบ็ดอยู่40หลังสิได้ไปยาม บ่ยามดอกกู้เลยเหรอครับเที่ยวนี้ กู้แท้ เดี๋ยวจัง ไปลุ้นเบิ่งเที่ยวสุดท้ายพี่น้อง เอ้า ปลาเข็งเฮา ตายแล้วตัวนี้เอาก็ใส่น้ำกันที่เราหน่อย
โอ้ นี่ตัวงาม
แห่งยันพ่อแนวนี้เนาะพี่น้อง ยันพ่อจะเพิ่นแพงหน้าจังซี่แต่พ่อจนได้ โอ้ย
เออ
พันเต่าเอ้ย
คืออะไร
คือว่าเหรอว่าพี่น้องเพิ่นหน้าเพิ่นก็มีสิทธิ์
หากินไกลบ้าน บ่ฮู้จักหม่อง
ยากมองนี่ล่ะ
แม่นบ่
ไปเดี๋ยวจังค่อยพ่อกันไหมพี่น้อง
บัดแซ่น้ำ
อยู่ทางไหนเนาะบอลเขามาอย่างพันวัด เดี๋ยวนี้ก็สิกู้เลยพี่น้อง บ่จงไว้หรอกครับ พันเต่าป่าไปแต่ เดี๋ยวจังเบิ่งเขียวกู้พี่น้อง ไปครับพี่น้องไป ที่กู้นี้นี่จากแล้วละ หมู่บ้านหมู่นี่ มาใส่ตังถิ่นตังหมู่บ้านมันเป็นที่ไหนพี่น้อง ไป ลมก็แห้ง กู้อย่างเดียว <laughs> ได้ปลาดุก8 ตัวนี่ตัวงาม ของรอบกู้นี่จะได้พอตัวบ่พี่น้อง นั่งบ่ทันได้พอ เข้าครับนี่มากู้เลย <laughs> โอ้ เอ้ยปลาดุกพี่น้อง เบ็ดพันวัดครับ ไฟออก กู้เบ็ดมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ได้พอโตครับพอจะโตยอมไว้กับพันเต่า
มีจัดเลย
ตัวเดียวก็บ่ได้กู้มาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ไม่มีอะไรเลย
บ่ได้พอตัว โอ้ยก็เสียบมาเดี๋ยวนี้เลยขึ้นไปกู้แล้วเนาะพี่น้อง นี่ยางมารัดพันวัดแต่ปะเบ็ดพันวัดถือได้ถอดขึ้นมาครับนี่ ตัวบักเขือเลยครับรุ่นงามๆครับนี่ สุดตัวป่าไหมเนาะ อุ้ยเป็นตะจอดพี่น้องเลย
ยังยัง ยัง
กล้องของน้องเลยพี่น้อง หนักหลาย ปลาตัวเดียว เอ้ย คักขนาดครับ
อุ้ยของพันวัดนะ
พูดแล้วครับ โอ้พันวัดกับหมาเด้อพี่น้องเอ้ย
จับ
ปลาดุกปลาคอ แม่นบ่
ดูปวดคอ
ปลาคอคือยังปลาคอสองตัวนี่นะ เอาอด เอ้ย ตัวใหญ่กว่าหมูหรอวะตัวนี้ เอ้ย เฮ้ยแจ๋ว กูมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง กำลังมาอยู่ครับเนี่ย
เนี่ยก็บ่ได้ปลดครับ
ขอเบ็ดนะ
พี่น้องบ่สมประสงค์เขาให้ใส่
เงียกับบริปด โลกเท้าก็เอาใส่กระคูพี่น้อง โอ้ยบ่อำนวยเลยพี่น้องมือนี่ โอ้
กูเลยตีเนี่ย
ไป
กูเลยตีวัดนะ
เอ๊ะกูหมดแล้ว กูว่าใส่ที่นี่ดิ
ไปพี่น้อง ขอตัวกลับก่อนครับ เฮ้ยใส่เบ็ดน้ำทางเลยครับพี่น้อง กระคู่นี่มีฮอดเกือบดาวเทียมเดี๋ยว ถึงแล้วพี่น้องโอ้โห
ตัวนี้นอน
มา
รุ่นครับรุ่น
กี่หลุดเนี่ย โอ้โหปีตัวนี้เว้ย
มีแต่งามๆเลย
โอ้ยเกือบเอานี้นะ โอ้โหตัวปลาดุกไหมพี่น้องเลย โอ้โห แจ๋ว รอแล้วว่าบัด พันวัดครับนี่
มื้อนี้
พันเต้านี่กูเบิดเรียบร้อยแล้วครับยางน้ำก้นครับบัดนี้
กุ้งแต่เที่ยวแรกแล้วครับ
ใกล้สีฮอดรถแล้วครับนี่
<laughs> กูว่าตั้งแต่เที่ยวแรกแล้ว
โอ้ยมือนี่เป็นไปทั่วเลยพี่น้อง ไป
ขนาดมื้อนี้
ข้าเจ้าห่วงหน้าพี่น้องแต่เว้นก็บอกเขาเลย เบิดหรอบ่
หมดแล้ว
เออเบิดหรอบ่พี่น้อง โอ้มันอยู่ ไป มา สีฮอดรถแล้วพี่น้องพุ่นรถ ไปครับพี่น้องมาฮอดรถแล้วครับ โอ้พันวัดเป็นพระเอกเด้อมือนี่ พ่อใหญ่อมกับพันเตาเจอของแข็งครับพี่น้องมือนี่ ได้ซ้ำเก่าห้องโอ้
โอ้ ไปใส่หม่องใดก็บ่ได้นะ
ได้8ตัวซ้ำเก่า
ได้กู้กลับขึ้นมาเบิดเลย
แต่ว่าอันนี้ที่ใส่เบิ้งเปิดดูตรงปลาทู สั่งหนักอดจนพี่น้องเลย
3 โล
ว้ายเดี๋ยวเอาจะสั่งมาสั่ง เปิดตัวปลาพี่น้อง
ใส่สวิงหมู
ใส่ยังมากวะ
หักด้วยเหรอ
เอานี่อยู่นี่ตัวปลาเขือดิ ปวดมากจริง เอาเทลงเลยปะ ใส่สั่งเลยปะ หมานครับเมื่อนี่พันวัดนะ
โอ้
โอ้ยลมแห้ง เอาใส่ เดี๋ยวสิสั่งให้พี่น้องมึงอยู่นี่ สั่งยังไงนี่ก็สั่งนี่
โอ้
โอ้ยปล่อยปลาเล่นระบาดพี่น้อง
อยู่แข็งโคตร เออ พูดอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
มึง ตัวใหญ่พี่น้องเลย
อย่าว่าตบหูเด้อมันอันตรายเลย
ไปยะหลดแล้ว
ไม่เกือบเต็มสั่งครับนี่ ไปจะสั่งไหนวะเดี๋ยวหาสั่งก่อน โทรศัพท์ เดี๋ยวสั่งให้เบิ่งพี่น้อง เอา จัดไป
ได้แล้ว
จัดไปเย่เสีย เอาดีว่า โอ้ยบ่รู้ 4 โลพุ่นแล้วนี่ ใช่ละ ตาสั่งเดียว เบิ่งได้ไหม เออ เอา ยกขึ้น
แม่ม 5 กิโล
เท่าไหร่
5 กิโลครึ่ง
ห้าครึ่งติ
ตาสั่งประมาณกิโลหนึ่ง
ปื๊ด 5 กิโลครึ่งพี่น้อง โอ้ย งานนี่คักแล้วพานวัดอ่ะ โอ้โห เบิ่งของเฮาดูบัด โอ้ย อยากอายสั่งเลยบัดพี่น้อง
บ่อยากสั่งเลย
โอ้ 5 กิโลครึ่งนี่ ตีเอากระสังออกโลหนึ่งพี่น้อง ได้ละ
โอ้ ได้ 2 โลอยู่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เท่าไหร่พานเต่า
3 กิโล
3 กิโลเท่าไหร่
3 กิโล 2 ขีด
2 ขีด 3 ขีด อ่ะ กระสังตัวนี้มัน 9 ขีด
9 ขีด
9 ขีด หักออกเท่าไหร่วะ โอ้ บวกลบคูณหารบ่ถืกเลยเด้อพี่น้อง คิด โอ้ คักขนาด พานวัดหมานขนาดครับ
2 กิโล 4
พี่
ครับ พี่น้องบ่ต้องลง
เอ้ย ว่าสิมาเอาคักๆแล้วพี่น้อง แต่ว่าใส่เบ็ดเดียว โอ้ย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 
โอ้ย
บ่หมานพี่น้อง โอ้ มันสิหมานอยู่ละ แต่ว่า โอ้ ก็คือว่าแหละพี่น้อง
นาเขาไปสิ
เพิ่นแท่งนาครับ คันได้ใส่สะดวกสะดวกก็สิพอได้กินอยู่ล่ะพี่น้อง โอ้ ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละครับ ส่ำนั้นตัว พานวัดกับพานเต่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแก้มือ แต่ว่าบ่มาดอกแถวนี้ ไป ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับ